การพิจารณากายมีหลักการพิจารณาอย่างไรบ้าง
ในการพิจารณากายเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่มาก การภาวนาปฏิบัติเนี่ย ใน ที่เราฟังกันบ่อยๆว่าพิจารณาเขาย่อออกมาเป็นลักษณะสองขั้นตอนหนึ่งรูปสองนาม คำว่านามหมายถึงอะไรรูปหมายถึงอะไรก่อน คำว่านามหมายถึงว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสี่ข้อเขาว่ารวมกันแปลว่าคำว่านาม มีคำว่ารูปคำเดียวเนี่ยอันเดียวเนี่ย ไม่มีสี่มีตัวเดียว ทำไมก็ว่าทำไมจะมีอย่างเดียวเพราะกำลังมันเหลือเฟือ คนหลงคนในโลกกันเนี่ยหลงอะไรกัน นี้แหละจะไว้เป็นฐานใหญ่ในการพิจารณารูปให้มากที่สุด แค่ฐานเดียวก็แล้วแต่พิจารณาไม่ไหวไม่ไหวอยู่แล้ว การพิจารณารูปมันพิจารณาได้หลาย ทาง หลายอุบาย รูปเราอย่างเดียวเนี่ย พิจารณาลงสู่ความไม่เที่ยง มีฐานหนึ่ง รูปอย่างเดียวเนี่ยเปลี่ยนแปลงพิจารณาลงสู่ความทุกข์ รูปอย่างเดียวเนี่ยพิจารณาลงสู่ในอนัตตา รูปอย่างเดียวเนี่ยพิจารณาลงสู่อสุภะ เนี่ยอย่างนี้ มีสามสี่ขั้นตอนเนี่ย เป็นฐานใหญ่ของการพิจารณาในรูปนี้ การพิจารณารูปลงสู่อนิจจังความไม่เที่ยงพิจารณาอย่างไร พอพิจารณาดูความการเปลี่ยนแปลงของตัวเราทั้งตัวเขาทั้งหมด ทั้งสัตว์โลกทุกตัวก็เหมือนกัน สัตว์โลกทุกตัวเกิดมาแล้วต้องมีการ เปลี่ยนแปลง ตัวอย่างนกตัวหนึ่งเกิดจากไข่ ไข่นกไข่เดียวนั่นนะ เราจะไปดูได้ไหมว่าพอ ไข่ตกจากก้นแม่มันจะปั๊บไปนะเอามาดูได้ว่ามันมีตัววะ ส่วนนี้เป็นหัวของมันไม่รู้ ไม่เห็น เพราะเป็นไข่เรื่องไข่เลือไข่ขาวอยู่นั่นแหละมองไม่เห็นเลย แต่มันนานๆเข้าทำไมมันเปลี่ยนแปลงใหม่ มีความมันไม่เที่ยงนั่นเอง คืออย่างเราก็เหมือนกันแต่ก่อนเราเกิดมาเป็นคนเนี่ย ก่อนวิญญาณจะมาเกิดกับท้องแม่ที่แรก วิญญาณเราไม่มีรูปมีแต่นาม เอานามนามคือใจ คือนามตัวนี้เป็นอาการของใจใจจะมาเกิดท้องแม่เนี่ยไม่มีรูปมาเกิดเลย แต่ทำไมการละของพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเมื่อรวมตัวกันแล้วเนี่ย ตัวสังขารการปรุงแต่งมันไปปรุงแต่งเอาการละของพ่อแม่ทั้งสองตัวทั้งสองอย่างมาบวกกันให้เป็นคนได้ ทีแรกก็เป็นน้ำมันใส ต่อมาก็เป็นตุ่มเป็นน้ำมันเหลืองเป็นน้ำเหลืองน้ำเลือด มาเป็นก้อนเลือดขึ้นมาเป็นได้ยังไง มันไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงจริงๆแล้วทำไมมันจะไม่เป็นเหมือนเดิมของมัน คืออย่างการรักของพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย มันเป็นลักษณะอย่างนั้นแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นตลอดไปมันเป็นคนได้ยังไง เพราะไม่เที่ยงนั่นเอง ดูดิ มันเป็น ก้อนเลือดขึ้นมาแล้วนะมันก็มีไม่เที่ยงอย่างเดียว มันก็เป็นแตกออกมาเป็นตุ่มห้าตุ่มปัญจสาขาออกมาเป็นหัวหนึ่งแขนสองขาสองเป็นห้าตุ่ม ออกมากับพอห้าตุ่มขึ้นมาก็มีความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นลักษณะใบหูนะอันนี้ลักษณะตานะจมูกปากลิ้นอะไรก็ออกมา เป็นส่วนออกมาคือว่ามันความไม่เที่ยงตามสังขารนะเปลี่ยนแปลงมา ต่อมาก็เป็นเด็กอ่อนโดยสมบูรณ์ เมื่อออกจากท้องแม่มาแล้วนอนดำแดงบอก ถ้ามันเที่ยงจริงๆมันจะเป็นใหญ่มันใหญ่ทำไม มันใหญ่โตได้ทำไมถ้ามันเที่ยงอยู่ที่เดิมดิ ถ้าแดงแดงที่เดิมจะมันเปลี่ยนแปลงทำไมถ้ามันเที่ยงมันไม่เที่ยง มันต้องเจริญเกิดโตขึ้นมาเป็นเด็ก คลานตามบ้านบ้าง หรือก็วิ่งตามถนนไปบ้างมันเที่ยง ต่อมามันเป็นหนุ่มเป็นสาวไปบ้างเพราะไม่เที่ยง บางคนก็มีอะไรให้ มีแก่ขึ้นมา เฒ่าขึ้นมาต่างๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตัวอย่างคนแก่เห็นทุกวันทุกวันเกิดมาจากเด็กเนี่ย เพราะมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงมาอย่างนั้น เนี่ยขณะพิจารณาความไม่เที่ยงของอนิจจัง พิจารณาความทุกข์ ว่านักทุกข์แท้จริงทุกข์ทางกายเราไม่มี ทุกข์จริงๆคือทุกข์ที่ใจอย่างเดียว คือกายเราเนี่ยเป็นที่ทางผ่าน ที่ใจกำลังสัมปยุตกับกายของเราอยู่ เป็นทางผ่านเข้ามา เท่านั้นเอง มันจะทำให้ความยึดกันในระหว่างจิตกับร่างกายยึดกันอยู่เมื่อใดใจกับกายมันเรามีชีวิตอยู่มันต้องยึดกันอยู่อย่างนั้น แล้วมันเรานั่งอยู่น่ะทำไมเราปวดขาทำไมไม่จะไม่ปวดแขน เพราะสังขารร่างกายจะทับถมนานๆเข้ามันปวดขึ้นมาส่วนนั้นทุกอย่างเป็นอย่างนั้น นอนก็เหมือนกันนอนท่าไหนมันสะดวกสบายจริงๆไม่มี สบายไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมงเราพลิกแพลงมาแล้วมันทุกข์ขึ้นมา ไม่เที่ยงมันทุกข์นะ ถ้าไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ด้วย มีความทุกข์จริงอยู่ที่ใจใจมันยึดร่างกายเอาอยู่เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าใจออกจากร่างกายไปแล้วอย่างเดียวร่างกายทั้งหมดนี่จะไปสับไปฟันเอาไปพออะไรก็ไม่รู้เรื่อง ทุกข์มาอยู่ที่นี่ทุกข์อยู่ที่ใจ มีผู้ที่ย่อให้ฟังเรื่องความทุกข์พิจารณาเรื่องกายเป็นทุกข์ ไปตั้งฐานตรงนี้ พิจารณาเรื่องร่างกายลงสู่อนัตตาล่ะ เหมือนกับว่าร่างกายเราทุกคนเกิดมาแล้วทั้งหมดเนี่ย มันก็ว่าต้องอนัตตาหมายถึงตายไป หมายถึงว่าสูญสภาพไปไม่เหมือนคำว่าอนัตตาหมายถึงว่าร่างกายทั้งหมดไม่เป็นสัตว์ไม่เป็นบุคคลตัวตนเราเขาจะมาจัดสรรปันตัวเป็นคนไม่ได้ มันคืออะไรคือว่าสูญสภาพจากบุคคลนั้นไป อย่างเอาไปเผาแล้วอย่างนี้ ผมไปไหนเนื้อหนังมังสังไปไหนทั้งหมดคนไปแล้วจะมาเอา เรียกว่าคนมาเขาว่าผีลักษณะนี้ แค่ไหนไอ้คุณผีตายลักษณะนี้เป็นต้นที่เราพูดกัน นี่ก็ว่าอนัตตาที่น่าต้องสู่ว่าของศูนย์เปล่า มีการเปรียบเทียบไปทั้งหลายอย่างเหมือนกับใบไม้ก็ได้เหมือนผลไม้ก็ได้ คืออย่างใบไม้ใบเดียวเนี่ยเวลาอยู่ต้นมันเขียวสอุ่ม มันหลุดจากต้นมาแล้วแล้วก็เหี่ยวแห้งไปแล้วก็ผุพังเป็นดินไปธรรมชาติไปเลย อันนี้เหมือนกันเมื่อใจเรายังอยู่คลองร่างอยู่เราก็ไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายแต่เมื่อใจออกจากร่างไปแล้วปั๊บร่างกายได้สมุติภาพทันที คือจะเน่าเปื่อย ทับถมแผ่นดินไปนั่นคืออนัตตา หาเป็นคนไม่ มีลักษณะการพิจารณาสู่อนัตตา การพิจารณาอสุภะเหมือนกับพิจารณา ทุกสัดส่วนร่างกายเราที่มีอยู่ไม่มีส่วนไหนจะหอมทั้งสิ้น หอมไม่เป็น อันหอมนั่นนี่มันหอมเพราะอะไร หอมเพราะเรามีเอาเครื่องอื่นภายนอกมาตกแต่ง มาประดับประดาได้เท่านั้น ให้ดูได้ว่าโรงเรียนเราหลายคนอากาศอย่างนี้ เอาธรรมชาติดูไหม ไม่ต้องอะไรสักเดือนหนึ่ง สักเดือนหนึ่งมันนั่งคุยกันขนาดมันยิ่งก็อีแรงไปอีกนะ ความเหม็นนั่นมันต้องไปอีแรงเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วกัน ต้องอาบน้ำกันเนี่ยปล่อยธรรมชาติมันออกไปอย่างนั้นน่ะ เสื้อผ้าต่างๆไม่ต้องซัก ไม่ต้องถู น้ำไม่ต้องอาบ ดูซิว่าอาจจะเกิดขึ้นกับร่างกายนะไม่ได้เหม็นขนาดไหน อีแรงยอมก็แล้วกัน มีสกปรกขนาดมีชีวิตอยู่นั่นเองนี่สกปรกมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าชีวิตไม่มีอีกยิ่งนักไปอีก เหม็นต่อไป ในการพิจารณาความไม่ได้ว่าพิจารณาสัดส่วนร่างกายเนี่ยจะผมขนเล็บฟันหนังไปพิจารณาลงสกปรกโสโครกทั้งหมด ตัวอย่างผมเราอย่างเดียวเนี่ย ตัวอย่างผู้หญิงผมยาวเนี่ย ถ้าเราขนาดเดียวกันถ้าเราเอาผมยาวมาเข้าปากเราอมได้ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ามันหลุดออกมาใส่น้ำพริกออกมาที่ เอาเท่าไหร่แตกต่างกัน มันต่างกันตรงนี้ ผมเราอย่างเดียวเนี่ยเวลาตกใส่น้ำพริกลงไปเราจะกินได้ไหมขยะแขยงขึ้นมาทันที อย่างเล็บมือเราเนี่ยเล็บมืออย่างเดียว เวลาอยู่กับมือเราเอาเข้าปากกัด กัดเล่นได้เล็บมือเราเนี่ยกัดเล่นได้ แต่ถ้าเรามันตัดเล็บออกไปแล้วไปวางในถ้วยน้ำพริกจะจำได้ไหม กินได้ไหมแค่นี้มันเปลี่ยนแปลงกันไม่ใช่หลอกตาใครๆเอาแค่นี้นิดเดียวเอง เล็บอย่างเดียวเนี่ยเวลาอยู่ในมือกัดไปทั้งวันทั้งคืนทำไมกัดทำไมไม่ขยะแขยง แต่เมื่อตัดแล้วไปใส่น้ำพริกเดี๋ยวจะไปจ้ำดูซิมันมีอะไรเกิดขึ้นนั่นแค่นี้เอง นี่คือเรื่องสกปรกโสโครก หนังเราเหมือนกัน แต่อย่างนี้มือเราเนี่ย อมสักวันจะอมได้อยู่อมอยู่ก็ได้แต่เราตัดเอาไปอมได้ไหมล่ะอมไม่ได้เลย มีแค่นี้ มีของนิดหน่อย ถ้าพิจารณาทั้งตัวล่ะ ยิ่งมากกว่านั้น เนี่ยเป็นสิ่งสกปรกโสโครกเลยกันนะว่ารูปร่างเรา ร่างกายเราทั้งหมดเป็นป่าช้าผีดิบทั้งตัว พูดง่ายๆว่าตัวคนทุกคนเป็นลักษณะศพเคลื่อนที่ เป็นซากศพเคลื่อนที่เคลื่อนที่ได้เพราะอะไรเพราะใจของร่างเท่านั้นเอง เพราะใจของร่างนี่เราก็เรามีผีก็อยู่ที่นี่ เทวดาก็อยู่ที่นี่แหละ เปรตก็อยู่ที่นี่แหละ ลักษณะอย่างนี้ มีการพิจารณาดวงส่วนสภาพพิจารณาทุกสัดส่วนไม่มีส่วนไหนเป็นของหอมอะไรบ้างสิ้น มีการพิจารณาพุทธเป็นย่อให้ฟัง มันมากกว่านั้น ตัวอย่างลูกคนเดียวตัวอย่างคู่หัวตัวเมียกันนี่ เวลาชีวิตยังมีต่อกันอยู่นี่มีหอมกันเป็นหอมกันเป็นตัวเป็นตัก ในไฟยังตายก็ไฟไปน่ะ มันหอมไม่ลง หรือไปอีกหอมไม่ลงก็แล้วกัน เนี่ยมีธรรมชาติมัน เดี๋ยวแป้งไปทาไว้หน้าตัวอย่างเอาเมีย สวยๆนั่นแหละเอาเวลาชีวิตอยู่กับดมก็ได้กอดกันได้ เวลามันตายไปแล้วเอาแป้งเนี่ยดีๆไปทาหน้าเมียให้มันดมกันนะมันดมไหม เนี่ยมันไม่ดมอ่ะมันสกปรก มันเหม็นได้แล้ว ดูที่คนเรา มีการพิจารณาสิ่งมันจะพิจารณาให้มากขึ้น มันจะเบื่อมันจะคลายกำหนัด รูปอย่างเดียวมันพิจารณาได้มากทีเดียว